ครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มากันอีกแล้วนะครับครบรอบอีกแล้วนะครับครบรอบรวยนะครับ เมื่อนี้เป็นวันศุกร์ที่7
มีนาคม
มีนาคม
2568 นะคะ
ครับ บรรยากาศเมื่อนี้เบื้องฟ้าแล้วพี่น้อง มื้อวานนี่ฮ้อนย่างคักมื้อวานมื้อก่อนไปเนาะ มื้อนี้ครึ้ม ฝนลิ่นพร้อม
ฝนตก
ฝนตก โอ้ยขึ้นฮอดบรรยากาศเก่าๆเนาะแต่สมัยพ่อสมัยแม่หันฟ้าครึ้มจังซี่นี่ ควายแล่นขึ้นโคกเลยดินี่
ควายบ่ลงท่ามแม่นบ่
ควายบ่ลงท่าม ขึ้นโคก ไล่นกไล่หนู
เก็บผักหวาน
เจ็บผักหวาน
ค่ะ
มันเป็นบรรยากาศเก่าๆพี่น้อง พี่น้องทางภาคอีสานจะเป็นแบบนี้นะครับผม บาดนี้ซุ่มไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน้ำกันนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นกับไปโลด ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าไปโลดเด้อสู สูพากันไปหาโฮนกเจ็บผักหวาน มุกกูสิเบิ่งควายไว้ท่าจังซี่ล่ะ
หาแนวกินแม่นบ่
หาแนวกิน
หาแนวกิน
นะครับ หาแนวกิน
ค่ะ
พุ่นแล้วหาโฮนกโฮหยังไปได้ผู้ดีพี่น้องหมานอยู่ที่บ้าน ซุ่มพานเพิ่นนายพานเพิ่นสิเป็นหัวหน้า ไปพ่อโกนนกโกนหนูโกนกระรอกกระแต เนี่ยนะครับ เพิ่นนี่ ผู้ขึ้นต้นไม้เก่งก็ขึ้นไปจกในโกนเลย ได้นกได้หนูได้นกน้อยอยู่ในห้างได้หยังกับเอาสมัยนั้นมันอึดเด้ บ่อึดแต่ว่ามันหังบ่มีบ่ได้ซื้อกิน <laughs> มันหังบ่มีเงินซื้อกินพี่น้อง
อ่ะบาดนี้จ้าพี่น้องวกมา แนวทางตัวเลขเนาะค่ะ เป็นตำราวของ
อาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่นะคะ
บ่ยอมแพ้ขอแก้มือไปยังซี่แล้วว่าซั่น
ก็ยังมี FC เรียกร้องอยู่คือเก่านะคะเพราะว่า
แม่น
เพิ่นก็ เคย5งวดติด5งวดรวดมาแล้วนะคะ
ครับ ก็มีเขามากก็มีหลุด
มันก็มีผิดมีหลุดบ้างเป็นของธรรมดานะคะบ่
ครับ ซึ่งวันพุธ
มีผู้ใดสิให้ถูกเสมอไปตลอดไป แล้วก็บ่มีผู้ใดสิให้ ผิดให้บ่ถูก ตลอดไปคือกันเนาะ
ครับแม่นครับ
มันก็มีผิดมีถูกเป็นเรื่องปกติธรรมดาจ้าพี่น้อง
ครับ สำหรับพี่น้อง FC หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังต่างๆทั้งสารคามขอนแก่นอุดร คันว่ามื้อนี้ บ่อยากลงทุน ก็เบิ่งไว้บ่ต้องลงทุนพี่น้อง
เบิ่งไว้ เบิ่ง แนมเบิ่งก่อนน้ำ
<coughs> แนมซื่อๆนะครับผม
มื้อนี้มันสิเข้าบ่ประมาณนี้ก็ได้เนาะค่ะ
อาจารย์ใหญ่เพิ่นบอกว่าทำตามหน้าที่ ทำตามหน้าที่ ให้มาก็ต้องให้ไปจังซี่แล้วว่าซั่น เดี๋ยวสิมีจักมือหนึ่งนะครับเกิดพี่น้องมี อาจจะมีโชคอาจจะตึม3ตัวตรง3ตัวแตกก็ได้ว่าซั่น นะครับ ก็เลย เก่าให้คือเก่านะครับ ซึ่งวันพุธที่ผ่านมาเราให้หาเนาะ50 51 5ติดหาออก 60มา6ขันมาหาบ่เหลือ
มันมาหก ให้ ค่ะ
นี่
พันจับคู่พันมีหาศูนย์
แมน50ตรงๆนะครับ
ค่ะก็เฉียดไปแต้มหนึง
เสียดไปแต้มหนึ่งนะครับ
นะคะ
พูดถึง FC ถ้าจับทางได้ ก็สิพอได้อยู่พี่น้อง
ค่ะ
ก็คือว่าเนาะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็เรียนไปยังสั้นละนะครับบ่ได้ว่ากัน
อย่า พ่อได้ค่ากับข้าวเด้อจ้าพี่น้องอย่าไป
<coughs> ครับ
ลงทุนหลายนะคะ5 บาท10 บาท แต่ว่า FC เพิ่นบอกว่าจัดชุดเต็มมาโหลดแม่นบ่
จัดสุดเต็มมาโลดแต่ว่าอาจารย์ใหญ่แล้วว่า อย่าเพิ่มไม่จัดเต็มเถอะว่าซั่น เอา7คู่8คู่นี่ล่ะ
8 ก็พอดีพองามบ่หลายบ่น้อย
นะครับ พอดีพองาม เมื่อนี้มี3ตัวพร้อมดิ
บ่
3ตัวพร้อมนะครับ
เพิ่นว่าจั่งใดคือจัด3โตแต่เก่าเราก็คือ
เมื่อนี้มันเป็นต่างๆเป็นต่างๆอยู่ในใจแล้วว่าซั่นเราว่า เป็นต่างๆอยู่ในจิตใจนี่แหละคืออยากให้3ตัว นะครับ พี่น้องจักน้อยเขาเบิ่งตัวเลขสิอ่านให้สู่ฟังนะครับ <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้อง ตามลาวอาจารย์ใหญ่7 มีนาคม 2568 วิ่งไปที่7กับ8พี่น้อง วิ่งรูดไปที่7กับ8จับคู่7 3ตัวเรียบานี่753 853นะครับ3ตัวมี3ตัวพร้อมพี่น้อง มือนี่เป็นแปลกๆอยู่เด้อนะฮะภาษาละว่า มี3ตัวนะครับมา753 853นะครับ2ตัวก็มี <coughs> ขออภัยพี่น้อง2ตัวก็มี73 75 53 58 81 83 86 89พี่น้องจดท่านมาครับ753 3ตัว853 3ตัว2ตัวก็มี73 75 53 58 81 83 86 89พี่น้องอ่ะ ตัวเลขกำลังจะโชว์พี่น้องเห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขกำลังจะโชว์ให้พี่น้องเห็นพี่น้องครับ นี่นะครับ แนวทางตัวเลขอาจารย์ใหญ่ ตำลาวอาจารย์ใหญ่นะครับ โอ้ ลมพี่น้อง ลม ลมพัด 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 จับจังใดล่ะ ขออภัย เห็นชัดเจนบ่ครับ นี่นะครับ มักชอบก็ตามนะครับ บ่มักบ่ชอบก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ในขีดเส้นใต้ก็มี 753 853 ในกรอบสี่เหลี่ยมมี 73 ตัวเน้น 53 ตัวเน้นนะครับ 81 ตัวเน้น 86 ตัวเน้น อย่าลืมกลับตัวเลขก็แล้วกันพี่น้อง ตำลาวอาจารย์ใหญ่นะครับผม มักชอบก็ตาม มื้อนี้พิเศษจักหน่อยอยู่เด้อนะครับ มีสามตัวนะครับผม ออกมาสามตัวให้แน่เนาะ เอฟซีเนาะ ถูกสามตัวนี่ก็สิมีแฮงยาวพี่น้อง กู้ทุนคืนได้แน่นอนนะครับ เราก็คือว่าเป็นต่างๆ อยู่เด้อมื้อนี้ว่าซั่น เป็นต่างๆ ก็ค่อนข้างสิมั่นใจละตี้เนาะอาจารย์ นี่นะครับ ตำลาวอาจารย์ใหญ่เด้อครับเด้อ งวดวันที่ 7 มีนาคม 2568 วิ่งรูดไปที่ 7 กับ 8 จับคู่ 753 853 สองตัวมี 73 75 53 58 81 83 86 89 นี่นะครับผม นี่เด้อ เอฟซีทุกท่าน ขอให้มันหมานกันครับ เจอกัน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ อาจารย์ใดสิเข้า อาจารย์ใดสิหลุด พี่น้องครับ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ